ตอนนี้เราอยู่ที่ สถานี รถไฟ นาราอินะครับ ลงจอดรับ ตรวจบัตรโดย พอครรถไฟเลยนะครับ อากาศเย็นสบายครับ แต่เมื่อเช้า โอ้ยังเย็นนะครับเมื่อเช้าห้าองศาครับ แต่ตอนนี้มาประมาณสิบ องศา สวัสดีครับผมดร.อุ๋งจากช่องเสมนาพาม่วน เรื่องสารของ เวิลด์ ไวด์ เว็บ เสมนา ฟอร์ ยูเน็ต ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีรถไฟนาราอินะครับเป็นสถานีเล็กๆนะครับ เป็นเมืองเก่า อากาศเย็นสบายดีมากเลยนะครับตอนนี้ นาราอินะครับ นาราอิเป็นเมืองเก่านะครับ รักษาไว้ แล้วเป็น บ้านโบราณบ้านไม้เก่าๆ นาราอิยุกุ น่าจะเป็นสุสานนะครับเป็นป้าย เราจะมาแวะรับประทานอาหารที่ นาราอินะครับ หมู่บ้านเก่านะครับมีอาหารหลากหลายเหมือนว่า ทั้ง ฟู้ดเมนูอา อาราคาเต้ ตามสั่งนะครับตามสั่ง ร้านก็ขาย ซุยเนียด้วยนะครับ ตกแต่งร้านน่ารักมากนะครับ
ครับถ้าเกิดเช่าชุดใส่ชุดเดินนี่ก็ประมาณสามพันแปดร้อยเยนนะครับ ก็ประมาณ สองพันบาทนะครับ ก็สี่สี่สอง
มีเช่าชุดด้วยเนาะ มีเช่าชุดได้ได้ทั้งวันครับ อืม ใช่ได้ทั้งวัน อ๋อประมาณแปดร้อยบาทนะครับในการเช่าชุดเดิน ทั้งได้ทั้งวัน
มีถ่ายรูปคนเดียวก็หลัง ถ่ายรูป
บ้านเมืองสวยมาก
มีถ่ายรูปคนเดียวก็หลัง
บ้านเมืองสวยมาก
แวะมาซื้อตะเกียบไม้ตะเกียบนะครับฝากซีโจนะครับ มีหลายประเภทหลายขนาดหลายแบบนะครับ ไม้ตะเกียบ เป็นอุปกรณ์ เครื่องไม้นะครับ ของฝากจุกจิกเล็กๆน้อยๆนะครับ
ろっぴゃくえんのお返しね。レシート出ますか？はい。
อืม
ก็เป็นบรรยากาศของเมืองเก่านาราอินะครับ เป็นบ้านเก่าโบราณ ได้อนุรักษ์ไว้เพื่อเป็นสถานท่องเที่ยวแห่งหนึ่งของ จังหวัดนะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกำลังใจด้วยนะครับ